เฮ้ย เฮ้ย หยุด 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 เฮ้ย หยุด
มา ออกมาก่อน จริงๆ นะ เพราะงั้นเดี๋ยวคนอื่นเขาเดือดร้อนหมดนะครับ อ่ะ นั่งนี่ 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 เดี๋ยวนี้รอนิดนึง ใส่หน้ากากด้วยนะฮะ ใส่หน้ากากด้วย เพราะมันเป็นห้องแออัดนะครับ ต้องระวังเราเองด้วยนะครับ
ของกลางอยู่ข้างใน ของกลางอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
ปิดก่อน
จดของกลางข้างในก่อน จดต่อหน้าเลยเนี่ย
เงินอยู่ไหน เงินอยู่ไหน